ผู้ชายคนนี้ คือมือปืน ที่ผู้มีอิทธิพลต้องการตัวมากที่สุด และนี่คือเป้าหมายของเขา
อย่าให้พลาดนะไอ้น้อง
แน่ใจนะครับว่าจะเก็บคนในรูปนั้นจริง
แน่ใจสิวะ ไม่งั้นฉันจะใช้มือดีอย่างแกเหรอ มึงแทงกูทำไมเนี่ยมึงแทงกูทำไม อะไร โอ้ย มึงเอารูปกูไปให้มันดูทำไมเนี่ย
อ๋อ
กูเป็นผู้จ้างวาน
ก็ให้มันดูในรูปคนจ้าง
เอารูปเป้าหมายสิ
แต่คนที่นี่ที่มึงจะต้องยิงคนนี้ นี่ไอ้นี่ นี่
เป้าหมาย
สวัสดีครับ ฝากด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ
ผมจะคอยดูแลคุณด้วยใจ
มาหาเสียงแล้วมาหาเมียนะ
พ่อแม่พี่น้องผมนายบริบูรณ์จันเลืองจากพรรคโจ๊กเกอร์แฟมิลี่นั่นเองนะครับผมเกิดที่นี่และผมขอตายที่นี่ ผมขอตายเคียงข้างประชาชนครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกคน ต้องอยู่ดีและกินดี
เรียบร้อยไหม
มันหนีไปได้ครับ
โอ้ยเยี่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 ย ปืนเพิ่งซื้อมาเนี่ยเยี่ยมายืนดูคู่มือเนี่ย
ภารกิจลับหรือรั่ววันอาทิตย์นี้ 4 ทุ่มตรงห้ามพลาด